ว่ามันบวมแล้ว
อืมบวมแล้ว อืม ถึงได้นั่นเนาะ
เจ็บ
ดิ คือแบบไอ้นี่เลยอ่ะ แน่นมาก
เราไม่กล้าเอามาพรุ่งนี้ไงเรากลัวเป็นหนอง
อือหือ ดูดิดูดิ โอ้ยดูดิ ทั้งหนังทั้งเล็บเลยอ่ะ หนังเยอะอย่างเยอะเลย
เราเดินเยอะไงเดี๋ยวนี้เดินเยอะมาก3
อ๋อ
ชั้นอะ
โอ้ดูดูที่ต้นมันถึงได้เจ็บดูดิ
เอาหนังออกให้หมด
อือหืออือหือ เบาเลย อืมเบาเลยใช่ไหม
อืม
อ่ะข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ปวดไหม
ไม่ปวดหรอก มันเริ่มเจ็บๆคันๆโอ้ใกล้แล
ใกล้ใกล้ใกล้ อ๋อ้ซูมเหรอซูมเหรอ
ว เออ
แม่มีการ <laughs> อุ้ยแย่ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ย
แย่ไม่ได้เลย
ถือว่าก็ไม่อยากเอาข้างนี้ไง
อืมก็นั่นแหละคุณนายแม่นั่นแหละ
เจ็บ แต่มันลืมบอกแล้วเก่งมากเรื่องโทรศัพท์
<laughs>
ลืมไอ้นี่ลืมไอ้นั่นอยู่นั่นแหละ
คุณนายแม่นั่นแหละ <laughs> เขาอุตส่าห์จะไม่เอานะ
อืม คิดดูว่าแกงส้มไม่ใส่เนื้อปลาน่ะ
อืมดู
ลืมเป็นคนลืมหน้าลืมหลังลืมอะไรก็
<laughs> แต่ก่อนไม่ได้เป็นใช่ไหม
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
เจ็บ
เนาะแก่ตัวมากว่านี้มันจะยังไงเนี่ย
อืม
ขี้ลืมมากทุกคนหนึ่งอะขี้ลืมมาก ดูดิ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  อืมอืม
ตัวเจ็บเลือดจะออกไหมเนี่ย
ไม่ออกไม่ออก หนัง ดูดิหนัง
โอ
โอ้ย
้
my god หนังขาดอีก
ใช้อันเนี้ยหน้าเราเจ็บ
หนังขาด
ใช้เนี่ยเขี่ยเราเจ็บ
เหรอ
อืม
ไม่เขี่ยไม่ได้ ดูดิ
เจ็บมากเลยโอ้ย
ดูดิดูดิหนังแข็งมากก้อนใหญ่มากดูดิ หนัง ก้อนอย่างใหญ่เลยอ่ะดูดิพี่
โอ้ยเจ็บ
อือหือ โอ้ยดูดิ
โอ้ยเจ็บ
ดูดิดูดิ
ตัดมันทิ้งไปเถอะ
ตัดมันทิ้งไป
อืม
ดู ก้อนใหญ่ไม่ใหญ่
อืม
เบาเลยใช่ไหม
อืม
โอ้ my god ก้อนใหญ่มาก โบเลย พอปล่อยแล้วโล่งเลยค่ะ เบาแล้วเนาะโอเคค่ะ
อืมโอเค
โอเคค่ะ